สวัสดีครับวันนี้จะมา บอกเรื่องราวนะครับที่ไม่ค่อยได้บอกใคร
เพราะไม่มีใครถาม
เพราะไม่มีใครถาม เป็นวิธีนะครับเป็นวิธีการจับเครื่องสักของผมเวลาผมทำงานผมจับเครื่องสักยังไงเพราะว่าเหมือนช่างบางคนเขาจะพันแบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะ จับอะไรเงี้ย จับเป็นก้อนเลย
เออใช่ใช่
แต่ผมมาจับ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับเผื่อว่าเราจะไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวเรามาดูกันถอดถุงมือให้ดูดีกว่า ถุงมือมันเป็นเงาเนาะมันเลื่อม
อันนี้ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมวันนี้แบบมันเป็นการแบบให้ดูตัวนิ้วเนาะดังนั้นก็เลยถอดถุงมือนะคะแต่ของจริงถ้าสักใส่ถุงมือเถอะ
ๆครับ ใช่ใช่ เวลาผม จับเครื่องสักเนี่ยเราจะเอามือเนี่ย เอามือขวานะผมใช้มือขวาจับนะครับ ผมจะเอานิ้วกลาง เห็นไหมสังเกตนิ้วกลางตรงนี้วาง จับไว้ประมาณนี้ แล้วใช้นางกับก้อยเนี่ยเพื่อล็อกความสูงต่ำ
อืม
เนี่ย ซ้อนกันไม่ซ้อนกันอย่างเงี้ยถ้าซ้อนกันให้สูงหน่อยอย่างเงี้ย นึกออกไหมเป็นเหมือนเป็นที่แบบระหว่างผิว กับเข็มอ่ะ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวกำหนดว่ามันจะสูงต่ำแค่ไหน
อืม
นะครับ เวลาสักแล้วก็ไม่ได้กำจนแบบแน่นนะไม่งั้นมันเมื่อยจะทำงานนานๆไม่ได้แค่ประคองไว้เฉยๆ อันนี้สำหรับเวลาเราทำงานทั่วๆไปแต่ว่าเวลาเราลากเส้น เนี่ยผมทำให้ดู เวลาลากเส้นเนี่ยผมจะเอา เข็มที่ออกมากับนิ้วของผมนิ้วกลางเนี่ย มันเท่ากันเลย เนี่ยเวลาเราลากเนี่ยจุ่มมือกันนี่เวลาลากเห็นไหม เนี่ยเราลากอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้กดนะครับแต่อยากให้เห็น เดี๋ยวนะมือบังนิ้วกับเข็มมันลงมาเท่ากันเลย แล้วเวลากดก็กดลงไปนิดนึงเวลาลากเส้นนะ คือนิ้วเนี่ย มันแทบจะแบบ เหมือนเป็นตัวล็อกให้ไอ้เข็มตัวนี้ไม่สะบัด เวลาเราจับแบบนี้ต้องสูงๆแบบนี้เวลาเราลากเส้นอ่ะมันจะเหวี่ยง
อืม
เพราะเครื่องสักมันหนักไง
อืม
ใช่ไหมเวลาเราจะลากเส้นให้ดีมันไม่เหมือนงานที่เป็นเส้นหนาๆนะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้มันใช้สำหรับงานที่เราสักเส้นแบบ งานสมัยใหม่ละ
อืม
นะครับ ถ้าจับตรงปลายบางคนก็จับแบบนี้ เนี่ยมันจะเหวี่ยงมือมันจะสั่น ผมล็อกมันเลย แล้วก็ติดมันใกล้ๆเลยนะครับสักเส้น นี่ ถ้าสังเกตดู เดี๋ยวนะต้องไม่พูดไม่ถ้าพูดมันสั่น ถ้าสังเกตดูว่าเข็มมันแทบไม่สั่นเลยเห็นปะ
อ๋อ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเนี่ยเข็มมันไม่สั่นเลยนะครับ มันนิ่งมากเพราะผมล็อกตำแหน่งแบบ เห็นไหมครับล็อกตำแหน่งไว้แบบอย่างนิ่งเลย
อืม
นี่เป็นเทคนิคที่ใช้เวลาเราสักเส้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเส้นที่เราสักออกมามันเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้นะเส้นนี้นะครับ นี่ เราสังเกตดูว่าเส้นมันจะไม่ขยุกขยิกเลย
อืม
มันจะเนียน มันจะขอบมันจะไม่เป็นขุยๆอะ ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่สั่นเข็มมันไม่สั่นเลยไง เพราะว่าแต่ มันช่วยได้เยอะนะครับ
อืม
ช่วยได้เยอะ ถ้าเราลากแบบเนี้ย ยังไงมันก็ไม่ตรงอะมันสั่นอะ เราจับแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะ
อืมอืม
เราเห็นหรือเราอาจจะไม่ถนัดแบบนี้ก็ได้ ครับเท่านี้ แนะนำเนี่ยเวลามันเหวี่ยงเห็นปะ มันจะไม่ค่อย
เออ
อันนี้เป็นอันที่เราลองทดลองเข็มคนละเบอร์เห็นไหมผมก็ให้นิ้วมันเท่ากันเลย
อืม
นี่นะครับนิ้วเท่ากันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็เห็นเนาะมันเห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงเส้นใช่ไหม
อืม
ก็จะแนะนำเพียงเท่านี้
ครับ
นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพูดซ้ำทุกคลิป อาจจะเห็นว่าเสื้อตัวนี้ใส่บ่อย
เออ
จริงๆผมมีเสื้อไม่กี่ตัว
อ๋อ
ผมมีเสื้อสีเขียวนี้7ตัว
ฮะ
หลอกหลอกหลอก
พี่ เชื่อนะ
โอเคฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ